สาลิกามาคุย Magpie Talk EP ที่ 118 กับผม OffChainon ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงซานโดร โตนาลีมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลี ที่ย้ายจากเอซีมิลานมานิวคาสเซิลอย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับ ใส่เสื้อเราแล้วราศีจับมากๆ เอ๊ะดูเข้านะ ไม่รู้ผมเข้าข้างกันไปหรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่ามาที่เซนต์เจมส์พาร์คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาวันนี้จะมาทำความรู้จักโตนาลีให้มากขึ้นนะฮะแล้วเราลองมาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับว่าทำไมโตนาลี่ถึงย้ายจากเอซีมิลานทีมยักษ์ใหญ่ในกัลโช่เซเรียมาอยู่กับนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับ แลกเปลี่ยนกันมาหน่อยครับ อยากอ่านคอมเมนต์ของทุกคนนะครับสำหรับซานโดรโตนาลี่ครับแฟนบอลหลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตา คุ้นหู หรือว่าเคยเห็นจากเกม Football Manager มาก่อนหน้าที่เขาจะดังนะเพราะว่าค่าพลังของเขาในเกมถือว่า โอ้สุดยอดมากนะฮะกลายเป็นตัว wonderkid เป็นตัวที่หลายคนบอกว่าถ้าจะสร้างทีมเนี่ยต้องมีโตนาลี่ในแผงกองกลางนะครับเพราะว่าค่าพลังค่อนข้างที่จะขี้โกงทีเดียวนะครับแต่ว่าในชีวิตจริงครับโตนาลี่เริ่มโด่งดังตั้งแต่เป็นดาวรุ่งนั่นแหละฮะไม่งั้นเกมก็คงไม่เอาไปทำแบบนั้นใช่ไหมครับเริ่มจากเล่นกับเบรชชาครับตอนแรกอยู่ในกัลโช่เซเรียบีครับแต่พอทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาได้เนี่ยเขาก็ได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับนี่คือหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งของอิตาลีที่มีพรสวรรค์สูงอนาคตไกล ลงสนามให้กับเบรชชาไป 89 นัดในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางยิงไป 6 ประตูกับ 16 แอสซิสต์นะครับ หลังจากนั้นปี 2020 ครับโตนาลี่ก็ได้รับโอกาสย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเอซีมิลานซึ่งเป็นทีมในฝันของเขา ฤดูกาลแรกกับปีศาจแดงดำโตนาลี่ลงสนามไป 37 นัดทำไป 3 แอสซิสต์ซึ่งนี่เป็นดาวรุ่งนะมิลานประทับใจมากครับก็เลยตัดสินใจซื้อขาดด้วยค่าตัว 15 ล้านยูโรบวกค่ายืมอีก 10 ล้านยูโรแล้วก็โบนัสอีก 10 ล้านยูโรนะครับทำให้ดีลนี้เนี่ยค่าตัวของโตนาลี่อยู่ที่ประมาณ 35 ล้านยูโรก็ถือว่าเป็นดีลที่คุ้มค่ามากๆสำหรับมิลานนะครับเพราะว่าทันทีที่โตนาลี่ย้ายมาก็เป็นแกนหลักของทีมได้รับรางวัล Golden Boy ของอิตาลีในปี 2020 ครับจากนั้นก็ยกระดับฝีเท้าของตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆกลายเป็นเดอะแบกในตำแหน่งกองกลางเหมือนกันนะครับมีส่วนช่วยให้มิลานคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียได้ 1 สมัย ผลงานปีที่ผ่านมาเนี่ยโอเคครับมิลานดู drop ลงไปแต่ว่าฟอร์มโดยรวมของโตนาลี่ก็ยังอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับผลงานของมิลาน 130 นัดในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางมิดฟิลด์ตัวรับยิงไป 7 ประตูกับ 13 แอสซิสต์ครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในฤดูกาลที่ผ่านมาครับโตนาลี่ทำไปถึง 6 แอสซิสต์ใน 7 เกมหลังสุดนะครับที่เล่นให้กับทีมชาติอิตาลีรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี อย่างฟุตบอลยูโรชุด U21 ที่เพิ่งจบไปเนี่ยโตนาลี่ทำไป2แอสซิสต์เลยนะครับแล้ว5แอสซิสต์จาก6แอสซิสต์มาจากลูกตั้งเตะนะ นั่นหมายความว่านี่เป็นเจ้าพ่อลูกนิ่งคนหนึ่งนะครับถ้าเราได้มาเนี่ยแบ่งเบาคีแรนทริปเปียร์แน่นอนเนี่ยทริปเปียร์ไม่ต้องเตะอยู่คนเดียวนะไม่ได้รับสัมปทานแล้วนะจะมีโตนาลี่มาช่วยแบ่งสัมปทานลูกนิ่งไปแล้วนะฮะซานโดรโตนาลี่เป็นนักเตะของเอซีมิลานที่ลงเล่นมากที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ48 นัด แล้วก็ได้ลงเล่นจำนวนนาทีมากที่สุด 3,983 นาทีสร้างสรรค์โอกาสไปถึง 90 ครั้งแล้วก็เข้าสกัดได้ถึง 56 ครั้งนะครับด้วยวัยเพียงแค่ 22 ปีกับ 178 วันครับซานโดรโตนาลี่เป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของมิลานที่ทำแอสซิสต์ได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2 นัดติดต่อกันนะครับคำถามก็คือว่าในเมื่อโตนาลี่เนี่ยมีมิลานเป็นทีมในฝันแฟนมิลานเองก็รักโตนาลี่แล้วทำไมถึงย้ายทีมครับวันนี้เรามาคุยกันครับเริ่มจากตอนที่โตนาลี่ย้ายมาแบบถาวรในปี 2021 เนี่ยจริงๆมิลานมีปัญหาทางการเงินนะครับโตนาลี่ต้องยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองเหลือประมาณ 1,200,000 ยูโรต่อปี เพื่อย้ายมาอยู่กับทีมโปรดของเขาตรงจุดนี้แน่นอนนะครับว่าได้ใจแฟนๆมิลานไปเต็มๆนะครับซึ่งหลายคนก็เลยมองแล้วนะครับว่าแบบนี้โตนาลี่น่าจะอยู่ยาวๆอยู่เป็นตำนานของ AC มิลานแน่นอนครับแล้วเวลาที่โตนาลี่ลงเล่นให้กับ AC มิลานเนี่ยก็เล่นแบบมี passion มีจิตวิญญาณของ AC มิลานครับตรงนี้แฟนบอลปีศาจแดงดำคือชื่นชมกันมากเพราะว่าโตนาลี่มุ่งมั่นทุ่มเททำเพื่อทีมตลอดนะครับคือถ้าจะให้เปรียบเนี่ยก็คล้ายๆกับ passion ของบรูโน่ กิมาไรส์กับนิวคาสเซิลของเราอะฮะที่มุ่งมั่นทุ่มเททำเพื่อทีมรักทีมแล้วแฟนบอลก็รักนักเตะมากๆนะครับโตนาลี่เองคือแบบนั้นเลยกับ AC มิลานนะครับเผลอๆมากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าคือด้วยความที่เป็นนักเตะสัญชาติอิตาลีด้วยนะครับแน่นอนครับการย้ายทีมของเขาเป็นเรื่องที่ช็อกแฟนบอลมิลานทุกคนนะครับแต่ก็อาจจะพอเข้าใจกับสถานการณ์ได้นะครับนั่นอาจเป็นเพราะสถานการณ์ทางการเงินของมิลานหรือเป็นเพราะการออกจากตำแหน่งของเปาโล มัลดินีตำนานของ AC มิลานซึ่งมันก็เป็นเรื่องภายในนะครับแต่ว่าหลายคนที่อยู่ที่มิลานเนี่ยครับก็อวยพรให้โตนาลี่โชคดีกับการย้ายประเทศย้ายลีกย้ายทีมอย่างเช่นราฟาเอล เลอาครับปีกตัวเก่งของมิลานก็บอกว่าโตนาลี่เนี่ยเป็นนักเตะที่สำคัญกับเรามากๆผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะย้ายออกจากทีมเรานะเขาช่วยสร้างความแตกต่างให้กับแผงกองกลางของเราผมมองว่าเขาเป็นทายาทของเจเนโร กาตูโซเพราะว่าเขาเป็นแฟนบอลมิลานมาตั้งแต่ยังเด็กผมเคยเชื่อว่าเขาจะอยู่กับมิลานไปอีกหลายปีเรามีความสัมพันธ์ร่วมกันที่ดีมากผมขออวยพรให้เขาโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จกับการเดินทางครั้งใหม่ก็แล้วกันขณะที่ซานโดโตนาลีเองครับก็ได้มีข้อความที่บอกลา AC มิลานเอาไว้อย่างที่คุณทราบผมได้ตัดสินใจเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่และความท้าทายครั้งใหม่ผมขอบคุณสโมสรที่ต้อนรับผมและให้โอกาสผมได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่ไม่ธรรมดาแห่งนี้และที่นี่จะเป็นบ้านของผมตลอดไป ผมขอให้พวกคุณทั้งหมด สโมสรและแฟนๆ พบกับสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับอนาคต และผมแน่ใจว่าคุณจะยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมร่วมกัน ผมหวังว่านี่จะเป็นเพียงการบอกลาแต่ไม่ใช่การจากลาครับ นี่คือถ้อยคำของโตนาลี่ที่ทิ้งท้ายไว้ให้กับทีมเก่าทีมโปรดของเขานะครับ ทีนี้มาดูดีลที่โตนาลี่ย้ายมานิวคาสเซิลกันหน่อยว่า คนในวงการลูกหนังเนี่ยเขาพูดถึงอย่างไรบ้างนะครับ อย่างเช่นสลาตันอิบราฮิโมวิชครับบอกว่าเขาพร้อมสำหรับพรีเมียร์ลีกแล้วหรือยัง ผมคิดว่าแน่นอนนะ ว่าเขาพร้อม แต่มันก็ขึ้นอยู่กับเขาแหละ เขาเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากกับเอซีมิลานเขามีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ และเขายังต้องเติบโตต่อไป ในอังกฤษเขาน่าจะทำได้ดีครับ นี่คือสลาตันนะฮะ ซึ่งเป็นกองหน้าระดับตำนานอีกหนึ่งคนของเอซีมิลานครับ ขณะที่โรเบโตมันชินีครับกุนซือใหญ่ทีมชาติอิตาลีก็บอกว่าในแง่หนึ่งก็มีความเสียใจอยู่บ้างนะ ที่นักเตะที่ดีแล้วก็อายุน้อยอย่างโตนาลี่ต้องย้ายออกจากอิตาลีไป นั่นหมายถึงมันอาจจะมีปัญหาบางอย่าง แต่ในระดับเทคนิคการเล่นในพรีเมียร์ลีกโตนาลี่น่าจะทำได้ดีและมันจะดีสำหรับเขา ไปต่อที่กราเบรียล กราวิน่าครับ นี่คือประธานกรรมการของสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีก็บอกว่าผมเห็นด้านบวกนะ เพราะว่าโตนาลี่ไม่ใช่นักเตะคนแรกของอิตาลีที่เดินทางไปต่างประเทศ และเขาจะไม่ใช่คนสุดท้าย ผมขอโทษในฐานะคนอิตาลีนะ แต่ว่า ผมมีความสุขนะสำหรับเด็กคนนี้ การเดินทางของเขาในครั้งนี้ทำให้เราต้องไตร่ตรอง การเงินมันกำหนดโลกของตลาด ผมหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยอิตาลีเรานี่แหละ จะมีกำลังทางเศรษฐกิจที่จะไปซื้อผู้เล่นสำคัญจากประเทศอื่นได้บ้างครับ ส่วนนักเตะระดับตำนานของมิลานอีกหนึ่งคนอย่างฟิลิปโปอินซากี้ครับก็บอกว่า เมื่อคุณสูญเสียนักเตะพรสวรรค์ชาวอิตาเลียนไปต่างแดน มันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเสมอ ผมเสียใจนะในฐานะที่เป็นแฟนบอลมิลาน เพราะว่าโตนาลี่เนี่ยคือคนที่สามารถเป็นกัปตันทีมของเอซีมิลานไปได้อีกเป็น 10 ปีนี่ฮะคือพอได้ยินบรรดาตำนานของเอซีมิลานของทีมชาติอิตาลีพูดถึงซันโดรโตนาลี่แบบนี้เนี่ยผมรู้สึกเบาใจนะเบาใจว่าดีลนี้ไม่น่าจะล้มเหลว แล้วดีกรีฝีเท้าแบบโตนาลี่ใครจะไปคิดเพื่อนๆ ว่าเราจะได้นักเตะดีกรีระดับนี้ย้ายมานิวคาสเซิลนะฮะขณะที่แดนนี่เมอร์ฟี่ครับอดีตมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลก็ออกมายกย่องว่าซันโดรโตนาลี่เป็นดีลที่ดีมากๆสำหรับนิวคาสเซิลครับเมอร์ฟี่บอกว่าเขาคือคนที่เหมาะสมกับนิวคาสเซิลเป็นอย่างมากเอ็ดดี้ฮาวชอบวิธีการเล่นแบบที่มีความฟิตสุดๆ พลังงานสูงมากๆ เล่นเป็นทีมได้ดี ครองบอลเป็นระเบียบ โตนาลี่จะมอบสิ่งนั้นให้กับคุณครับ และนั่นคือวิธีที่เอ็ดดี้ฮาวใช้กับกองกลางของเขา กองกลาง 3 คน ตัวเลือกแรกของนิวคาสเซิลคือพวกเขามีโจลินตัน โจวิลล็อก บรูโน่กิมาไรส์ และชอนลองสตาฟแต่คุณไม่สามารถเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและพรีเมียร์ลีกได้ด้วยจำนวนคนเพียงเท่านี้ คุณต้องการนักเตะอย่างน้อย 5 คนที่มีพลังงานและมีกำลังขาที่ดี เพราะคุณต้องให้นักเตะเนี่ยได้พักบ้าง เพราะฉะนั้นโตนาลี่จึงเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีมากๆจริงๆสำหรับนิวคาสเซิลครับ จริงๆผมเห็นด้วยกับแดนนี่เมอร์ฟี่นะ เพราะว่าถ้าเรามีแค่นั้นเนี่ยเราไม่พอหรอกครับโจลินตันวิลล็อกกิมาไรส์ลองสตาฟเนี่ยเห็นไหมฮะลองสตาฟเจ็บไปคนเนี่ยเราเป๋ขนาดไหน โจวิลล็อกเจ็บไปอีกคนเราเป๋ขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เรามีซานโดโตนาลี่นี่ถือว่าเติมความแน่นให้กับกองกลางเราได้อีกเยอะเลยนะครับช่วงนี้เราชวนเพื่อนๆคุยกันหน่อยครับว่าทำไมซานโดโตนาลี่ถึงย้ายมานิวคาสเซิลครับทั้งที่ระดับโตนาลี่เนี่ยย้ายไปทีมที่ใหญ่กว่ามิลานยังได้เลยนะครับประการที่1ครับนิวคาสเซิลเนี่ยเล่นอยู่ในลีกที่น่าดึงดูดที่สุดในโลกอย่างพรีเมียร์ลีกอันนี้ต้องยอมรับครับ ว่าณตอนนี้พรีเมียร์ลีกคืออันดับหนึ่งของโลกนะครับไม่รู้แหละเรื่องของความเก่งไม่เก่งจริงๆเรื่องความเก่งเนี่ยก็พิสูจน์แล้วจากแมนซิตี้ที่เป็น3แชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกใช่ไหมครับแล้วก็ด้วยความที่มีผู้เล่นระดับท็อปกุนซือระดับโลกมาอยู่รวมกันเนี่ยมันก็ยิ่งน่าดึงดูดใช่ไหมฮะและแต่ละทีมเนี่ยก็เริ่มยกระดับสูงขึ้นเรื่อยๆครับก็ไม่แปลกแล้วครับที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้นักเตะหลายคนอยากจะมาพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่วนเรื่องที่บอกว่าโตนาลี่ร้องไห้เพราะว่าโดนขายมานิวคาสเซิลเนี่ยเอเย่นก็บอกแล้วว่าไม่เป็นความจริงนะครับประการที่1อย่างที่บอกไปก็คือเรื่องของลีกที่มันดึงดูดใจประการที่2ครับการที่จะได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ อย่างในฤดูกาลล่าสุดเนี่ยนิวคาสเซิลได้ไปเล่น UCL จบอันดับ 4 แล้วตอนนี้ก็กำลังเดินหน้าเสริมทัพเพื่อยกระดับทีมมีโปรเจกต์ระยะยาวที่น่าสนใจแล้วมองเห็นภาพ เหมือนกับที่หลายๆคนที่ย้ายมาครับไม่ว่าจะเป็นบอตแมนบรูโน่กิมาไรส์อเล็กซานเดอร์อีซักก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าโปรเจกต์ของนิวคาสเซิลน่าสนใจจริงๆศักยภาพโดยรวมในอนาคตมันมีแววว่าจะโตขึ้น น่าจะดึงดูดนักเตะในตลาดนักเตะได้ไม่มากก็น้อยครับแล้วแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยเราจะไม่หยุดแค่โตนาลี่ หลังจากนี้ผมคิดว่าคือโตนาลี่ก็คงจะถามนะผมเดานะโตนาลี่ก็คงจะถามบอร์ดของเราเหมือนกันว่าเอาแล้วยังไงอ่ะเสริมชั้นมาแล้วยังไงต่อคุณจะแข็งแกร่งพอที่จะไปลุย UCL แบบต่อเนื่องหลายๆปีเหรอผมคิดว่าบอร์ดของเราเองก็คงจะรับปากโตนาลี่ไว้แล้วเหมือนกันว่าอ๋อไม่ใช่เราต้องมีการเสริมทัพมากกว่านี้จะมีผู้เล่นระดับท็อปมาเข้าทีมมากกว่านี้แน่นอนเนี่ยฮะประการต่อไปครับก็หนีไม่พ้นเรื่องของค่าเหนื่อยนะคือโตนาลี่เนี่ยจะได้รับเพิ่มค่าเหนื่อยเพิ่มเป็น2เท่าจากมิลานครับตัวเลขคาดการณ์ว่าอยู่ที่ประมาณ 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์คาดว่าจะอยู่ในระดับสูงสุดของนิวคาสเซิลนะครับนั่นหมายความว่านิวคาสเซิลให้ความสำคัญกับโตนาลี่มากคือเห็นคุณค่าในตัวของโตนาลี่มากๆมีศักยภาพมากที่จะเป็นแกนหลักของทีมได้แบบยาวๆด้วยอายุเพียงแค่22 ปีเท่านั้นเองนะครับประการต่อมาก็คือนักเตะระดับนี้ย้ายมาเป็นตัวจริงแน่นอนคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะหลุดไปเป็นตัวสำรองนะครับโอเคแม้ว่าตอนอยู่มิลานเนี่ยเขาก็เป็นตัวจริงอยู่แล้วลงเล่นให้กับมิลานมากที่สุดอยู่แล้วแต่การที่คุณได้รับการการันตีว่าคุณย้ายมาเล่นในลีกที่น่าดึงดูดใจที่สุดในโลกแล้วได้เป็นตัวจริงของทีมที่ได้ไป UCL อ่ะ เฮ้ยมันก็ต้องมีมนต์เสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดให้โตนาลี่สนใจบ้างล่ะ นี่เป็นการยกระดับทีมนิวคาสเซิลอย่างแท้จริงนะครับหลังจากนี้ก็คือรอชมฮะ รอชมว่าเขาจะมาเล่นแบบไหน จะมายืนกลางรับคู่บรูโน่หรือจะมายืนกลางรับเดียวๆ หรือจะมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ box to box หรือว่าอย่างไร อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ แล้วน่าจะเพิ่มโอกาสให้กับการลงเล่นในทีมชาติอิตาลีชุดใหญ่ของโตนาลี่ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโตนาลี่ลงเล่นให้กับทีมชาติไป 14 นัด แต่ก็ยังต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไง เขาเป็นกัปตันทีมชาติอิตาลีชุดเล็ก แต่ในชุดใหญ่เนี่ยยังมีจอร์จินโยยังมีแวรัตติแต่ถ้าว่าดีกรีระดับนี้ และถ้าโชว์ผลงานได้ดีกับนิวคาสเซิลเนี่ยผมคิดว่าในทีมชาติอิตาลีก็ตัวจริงไปยาวๆครับ เพราะว่าจอร์จินโยกับแวรัตติเองเนี่ยก็ขึ้นเลข 3 แล้วด้วยครับ ประการสุดท้ายครับ นี่คือตำแหน่งที่นิวคาสเซิลต้องการครับ เล่นกองกลางตัวรับได้ เล่นกองกลางเบอร์ 6 ได้เบอร์ 8 ได้เบอร์ 4 ได้คือเล่นได้หมดนะครับเป็นนักเตะที่จะยกระดับทีมได้อย่างแน่นอน หมุนเวียนนักเตะคนอื่นได้ครับ มี vision ในการจ่ายบอลเป็นอย่างดี เล่นลูกนิ่งดีมาก คือมีความคล้ายกับอังเดรปิโล แต่ว่าสไตล์การเล่นก็คล้ายกับเจเนโรกัตตูโซกลายเป็นส่วนผสมระหว่างปิโลกับกัตตูโซ เป็นคุณคุณไม่อยากได้เหรอ พละกำลังสูงฟิตวิ่งได้ไม่มีหมด แบบนี้มันยิ่งเหมาะกับสไตล์ของเอ็ดดี้ฮาวเหลือเกินครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกว่าทำไมเราถึงอยากได้ครับ แล้วก็ส่วนตัวนะฮะ ประการสุดท้ายคือผมคิดว่าโปรเจกต์ของเราต้องน่าสนใจจริงๆ ไม่เช่นนั้นแล้วระดับโตนาลี่เนี่ยไม่ย้ายมาอย่างแน่นอน ผมไม่รู้นะว่าบอร์ดเนี่ยไปขายฝันอะไรไว้ แต่ผมคิดว่าเราฉายภาพให้โตนาลี่เห็นน่ะว่าเฮ้ย นี่มันไม่ใช่เล่นๆ เราไม่ได้อยากจะได้ความสำเร็จแบบฉาบฉวย แต่เรามีโปรเจกต์ระยะยาว แล้วคุณดูนะ ผู้เล่นที่ย้ายมา เราเลือกแบบพิถีพิถันนะ ผมรู้สึกแบบนั้น คุณดูอีซัก คุณดูทริปเปีย บรูโน่กิมไรส์สเวนบอตแมน จนมาถึงซานโดรโตนาลี เป็นการเลือกของบอร์ดบริหารสตาฟโค้ชแบบที่เลือกมาแล้วอะเลือกมาแล้วว่านักเตะแบบไหนถึงจะเหมาะกับเรา เลือกมาแล้วว่าเราขาดตรงไหนถึงจะซื้อมา ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมีตังค์แล้วก็กว้านซื้อมาก่อน อันนี้ไม่ใช่กับนิวคาสเซิลครับ ก็สอดคล้องกับคำกล่าวของเอ็ดดี้ฮาวก่อนหน้านี้นะครับที่บอกว่ายินดีต้อนรับซานโดรสู่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะเขามีพรสวรรค์ที่โดดเด่น มีความคิดที่ดี มีสภาพร่างกาย มีลักษณะทางเทคนิคที่เหมาะกับเรามาก เขาอายุ 23 แต่ว่ามีประสบการณ์สำคัญในฐานะผู้เล่นคนสำคัญในหนึ่งในลีกชั้นนำของยุโรปในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเช่นเดียวกับการลงเล่นให้กับประเทศของเขา แต่เขายังมีโอกาสและศักยภาพที่จะเติบโตและพัฒนาไปพร้อมกับเรา ผมรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้มีเขาเข้าสู่ทีมของเรา ในขณะที่เราเองก็เข้าใกล้ฤดูกาลที่น่าตื่นเต้นเหมือนกัน น่าตื่นเต้นจริงๆครับ ผมรอวันที่จะเห็นนักเตะกลับมาซ้อมในปรีซีซั่นพร้อมกันไม่ไหวแล้วนะ เพื่อนๆไม่รู้คิดแบบผมหรือเปล่านะครับ และณตอนนี้ครับที่ผมอัดคลิปเนี่ยยังไม่มีการประกาศเบอร์เสื้อนะครับของโตนาลีสมัยที่อยู่ที่อิตาลีเนี่ยเขาสวมหมายเลข8นะกับเอซีมิลานแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกับเราเนี่ยแอนโทนีกอร์ดอนใส่เบอร์ 8 อยู่นะครับไม่รู้ว่าจะมีการสลับเบอร์กันหรือเปล่านะครับเพราะว่ากอร์ดอนเองเนี่ยก็ดูน่าจะเหมาะกับเบอร์ 11ไหมแต่เบอร์ 11 เนี่ยแมตต์ริชชี่ใส่อยู่นะฮะแล้วริชชี่เองก็ต่อสัญญาไปแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องมีการคุยกันหน่อยไหมฮะว่าริชชี่ย้ายไปใส่เบอร์อื่นไหม เพราะว่าดูทรงแล้วริชชี่ก็ต้องรู้สถานการณ์ตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าได้เป็นแค่อะไรอย่างเงี้ย ริชชี่ไปใส่เบอร์อื่นกอร์ดอนไปใส่11โตนาลี่ใส่เบอร์8ลงตัวโป๊ะเชะเป๊ะโชะเลยนะฮะ ส่วนเบอร์อื่นๆที่โตนาลี่เคยใส่นะครับก็มีเคยใส่เบอร์4กับเบรชชานะครับแล้วก็ย้ายไปมิลานช่วงแรกๆก็ใส่เบอร์30เบอร์34อย่างเงี้ยส่วนกับทีมชาติเนี่ยใส่มาหมดฮะเบอร์8เบอร์4เบอร์6นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าโตนาลี่จะใส่เบอร์อะไรนะครับหรือจะมาใส่เบอร์6แทนจามาลลาเซลไหม <laughs> เผื่อว่าลาเซลจะย้ายทีมอะไรแบบนี้เนี่ยนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วซานโดรโตนาลี่จะสวมเสื้อเบอร์อะไรและนี่ก็คือ ผมได้ลองวิเคราะห์นะครับเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะฮะว่าทำไมซานโดรโตนาลี่ถึงย้ายมานิวคาสเซิลนะครับมันก็หลายองค์ประกอบหลายปัจจัยรวมกันนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราถือว่าโชคดีมากๆครับที่เราได้นักเตะดีกรีระดับนี้มาร่วมทีมครับนักเตะคนต่อไปจะเป็นใครติดตามกันได้ในสาลิกามาคุย Magpie Talk ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับเราด้วยครับขอบคุณครับ